สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Seankangsnam ครับ ก็ ไงบ้างครับแมนยูวันนี้กดเยอะเลยนะครับแมนยูเยอะเลยแม็กควายใครบอกฟอร์มไม่ดีฟอร์มไม่ดียิงเลย เป็นไงล่ะนะครับ แล้วก็แมนยูชนะไปนะครับ ส่วนวูฟก็ ชนะได้นะแต่ว่าไม่ได้ clean sheet นะครับผม ก็มาดูกันครับว่า มีใครได้ bonus point บ้างนะครับ มาดูคู่ลีดลีดแมนยูนะครับแมนยู สี่สอง ลีดสองแมนยูสี่นะครับ ก็แม็กควายยิงก่อนลูกแรกนะครับ แม็กควาย เฟดอีลังอ่าแม็กควายเฟอร์นันโด เฟดอีลังกานะครับ ก็ เป็นไปตาม คาดนะครับซานโช โบนัสสามนะครับเฟอร์นันเดสสองแล้วก็โรดิโก้หนึ่งนะครับยิงกันสนุกเลยครับคู่นี้ ส่วนคะแนนก็จะมีเฟอร์นันเดสนะครับสิบสองคะแนนอีลังกาหกเฟดหก ชอสามนะครับแม็กควายเจ็ดนะครับซานโชสิบเอ็ดซานโชนี่เริ่มมีคะแนนมาเรื่อยๆแล้วนะครับ ส่วนทางด้านลีดก็จะมีลาฟินยานะครับห้าคะแนนโรดิเกอร์ โรดิโก้หกคะแนนเลยเจ็ดคะแนนนะครับเจมห้าคะแนนนะครับ ส่วนวูฟเลเตอร์นะครับวูฟเลเตอร์ก็ เนี่ยครับไบตัน กลายเป็นฝั่งเลเตอร์นะครับที่ได้ bonus point สามคะแนนนะลูกแมนนะครับยิงลูกหนึ่ง มีลูกแมนยิงลูกหนึ่งนะครับ ส่วนฝั่งวูฟก็โพเดนกับเนเวสนะครับยิงโพเดนเนเวสก็ยัดเข้าไป สวยมากครับอัดเข้าไปเต็มข้อเลย ลูกแมนก็ ชาร์จเข้าไปนะครับสามหนึ่งศูนย์เอาไปตั้นจ่ายเข้ามา ก็โบนัสนะครับลูกแมนสามคะแนนนะครับโพเดนสองเอาไปตั้นหนึ่งคะแนนนะครับ ก็ เดนคองเกอร์สี่คะแนนนะครับ เนเวสหกโพเดนแปดเจมิเนสห้าคะแนนนะครับใครมีเจมิเนส ก็ได้ห้าคะแนนนะครับ ส่วนออกไปตันห้าคะแนนเหมือนกันลูกแมนเก้าคะแนนนะครับผมก็ยังมีอีกหลายคู่นะครับเนี่ยสเปอร์เบอร์ลี่วัตฟอร์ดคริสตัลพาเลซลิเวอร์พูลลีด อาร์เซนอลวูฟนะครับ ก็ยังแอบลุ้นอยู่ ลุ้นดีผมนี่แหละ ตอนนี้ เปลี่ยนใครนะเปลี่ยนเจสเวลไป แอสซิสได้แปดคะแนนนะครับ แล้วก็ เบคฮอตนะครับสิบสองคะแนนตอนนี้ ขายบูโน่ไปบูโน่ บูโน่กี่คะแนนมีสิบสองคะแนน นี่เสียหาย หลายคะแนนมากอาทิตย์นี้นะครับ double game week นี่แบบ บางทีก็ไปสนใจ double game week มากเกินไปนะ จนแบบเฮ้ยมัน แต่ถ้าไม่ไม่เอา double game week มามันก็ทำคะแนนอีกอย่างเงี้ยบางทีก็มันก็แล้วแต่นะลองตัดสินใจกันดูนะครับลองพิจารณากันดู เล่นยากมาก คือตัวที่เปลี่ยนไปนี่แบบทำคะแนนทุกตัว เซ็ง โอเค ก็ ยังไงก็รอดูครับยังมีอีกหลายแมตช์นะครับที่เหลือ ก็ลองลุ้นกันดูนะว่าจะได้กันกี่คะแนนนะครับสัปดาห์นี้ ทริปเปิลกับตันซาร่า สิบคะแนนไปละมาดูว่าอีกนัดหนึ่ง ลีดจะ ยันลิเวอร์พูลไหวไหมซาร่าจะได้ลงไหม ก็ต้องดูต่อไปนะครับ โอเคครับ งั้นวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับยังมีไอเดียดีๆคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ สวัสดีครับ